สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโมเมนต์ที่คู่ชิปทุกคนพูดกันว่าโมเมนต์หายากที่สุด ในการมองของเราเรามองว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอกแค่โดนจับแยกไปอีกคนนึงก็อยู่เกาหลีคนนึงอยู่จีนนะคะคู่ชิปคู่เนี้ยเราเห็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วทุกคนนะคะ น้องเราก็ไม่รู้ว่าชิปคู่นี้ไหม แต่ที่เราเห็นก็คืออันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ นั่นก็คือคู่ชิปของ Yuwin นั่นเองนะคะที่เราจะรีวิวเราต้องกลับมาว่าขออนุญาต account ทุก account ด้วยนะคะของ Twitter ที่เรามารีวิววันนี้ เราขออนุญาตนะคะ ขอแบบว่าดูโมเมนต์ Yuwin ว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นของ Yuwin มันเป็นยังไงเนาะโอเค มาค่ะ เรามาดูกันดีกว่าเนาะนี่ อันเนี้ยที่ Yuta ไปแสดงหนังญี่ปุ่นนะคะ แล้วดูจ้ะจ้ะจ้ะอันนี้น่าจะโอ้เมื่อปีที่แล้วเองไหนๆก็มาแล้วคู่กันสักรูปหน่อยหน้า <laughs> อันนี้ถ้าอันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะคราวนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสถ่าย cover กับ Winwin อยาก cover เพลงอะไร พี่ Yuta บอกว่าถ้าเทียบกับเพลงอยากถ่ายกับพวกแบบนตยนตยสมากกว่าครับ ถ่ายที่จีนหรือว่าญี่ปุ่นก็ได้ คุณโอพีบอกตอนล่ามแปลที่ Yuta ชูสองนิ้วขึ้นมาแล้ว พอยอตอเป็นคนบอกเองว่าที่ญี่ปุ่นจีนหรือญี่ปุ่นด้วยโมเมนต์ที่แบบสุดเลยนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นคลิปโอเคนั้นก็อย่าเพิ่งเนาะเอ๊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 ะโดเตนโดเตน Yuwin ดู เฮ้ย ทุกคนอย่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ วันนี้โมเมนต์โดเตนมา เนาะเดี๋ยวค่อยไปแวบๆส่องก็ได้เนาะว่า เฮ้ย วันนี้แฮชแท็กโดเตนมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนาะขอรีวิวโมเมนต์ Yuwin ก่อนเนาะนะคะ ต่อมา อ๋อ สมัยแบบไอ้นี่ปะNCT 2021 ดูนี่ โอ้โห วันนี้ที่เราคอยนะคะ อะไรเนี่ย เธอมันน่ารักเกินต้าน แต่ผัวเธอต้องเป็นตาย่านเกินไป ตาย่านเกินไป แปลว่าอะไรอะเป็นตาย่านเกินไปคืออะไร โหดปะ คือความที่มีแม่เป็นอีสาน แต่ไม่รู้เรื่องภาษาอีสาน คือรู้มารู้ด้วย แต่ว่าไม่ได้รู้เยอะ เนี่ย เป็นตาย่านเกินไป คืออะไร นะคะ ต่อมาขออนุญาตในคราวนี้นะคะ ก็บอกว่า นี่อุ้ยถ้ามองไปมองมาพี่วินก็น่ารักเหมือนกันนะสวยเหมือนกันนะ แต่อันนั้นเขาวินเต็นอะเขาก็ลูกเขยเขาเนาะคนโปรดด้วยนะคะ ต่อมาน้องขาน่ารักขนาดนี้ตกมาจากสวรรค์ไม่เจ็บหรอ ดูโอดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย ไม่เจ็บกูรับทัน อันนี้เราเห็นใน TikTok บ่อยมาก แต่ส่วนมากจะเจอ พี่เต็น ลูกพี่เต็นก็ยังบอกว่าน้องครับน่ารักขนาดนี้ตกจากสวรรค์ไม่เจ็บหรอ แล้วจะมีโมเมนต์มีทั้งออเต้นแทเต้นโดเต้นแจเต้น มาร์คเต้น ใครกะ ยูเต้นอ๋อไม่เจ็บรับทันออเต้นอ่ะเยอะหน่อย ออเต้นนี่แบบบุบแบบโอ้ยโอ้ยมาจากไหนกันเนี่ย อันนี้ครับครับพี่เขย ตรงๆไม่พร้อมความดีอ้อมความดีครับคนพี่เขยพี่เขยเหรอเอาบัตรไปรูดเสื้อที่ชอบนะน้องปายาเย้ ต่อมาญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นอยู่ห่างกันแค่นี้อ๋อน่าจะเป็นสถานคล้ายๆสถานที่เดียวกันเนาะ อันนี้ ตีอีกแล้วตีกันอีกแล้ววันหลังจะมารักษาให้แล้วนะพูดมากว่าหมอถ้าไม่ติดว่าชอบจะชกสักทีแล้วนะใครให้มาชอบหมอไม่ชอบนักเลงแบบเธอหรอกอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้นี่ ถึงกล้องจะพังแต่ memory ยังอยู่ อันนี้โมเมนต์เมื่อสมัยตอนที่พี่ Winwin อยู่ NCT 127อ่ะเนาะแล้ว คืออยากด่าค่ายมากว่า มึง NCT 127 มีสมาชิก10 คนแล้วเอาพี่แบบทำไมไม่คำ10 คนไปเลยแล้วแบบว่าเววีอ่ะล่าสุดคอน SM ที่โตเกียว เดี๋ยวถามหน่อยขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะทุกคนถามหน่อยนะ EXO ให้ขึ้น3คือพี่เฉินเนี่ยคือออกจากกลุ่มเมื่อวานใช่ไหมแล้วมี list ที่ต้องไปคอน SM ที่โตเกียวถามหน่อยอี3คนไปไหน พี่ดีโอพี่เซฮุนพี่ซูมินไปไหน นะแล้ว NCT ทำไมไม่เอา AV มาด้วย แล้วล่าสุดที่เราไปดู Twitter เมื่อตอนเย็นตอนเราเลิกงานแล้วก็ดู Twitter เขาบอกว่าศิลปิน SM ยังไม่รู้เลยเว้ยว่าอ้าวมีคอนเหรออ้าวมีตอนไหน อ้าวแสดงว่าอีบริษัทมันก็คัดของมันเองใช่ไหม เอ้ยข้องใจอีกเรื่องหนึ่งเกอร์เจน เมื่อไหร่จะคำ5คำ9ด้วยอะ เมื่อไหร่ ให้ขึ้นแค่2คนพี่เทยอนกับ ไฮโยลีไฮโยยอนเกือบพูดไฮโยลีละไฮโยยอน เฮ้ยแล้ว3คนที่เหลือ3คนที่เหลือไปไหนพี่ซันนี่พี่ยูริพี่ ยุนอาไปไหน ข้องใจหลายเรื่องมาใน SM ก็ทำอย่างนี้ก็ไม่ถูก ก็ยังติ่งอยู่ มันก็ยังติ่งอยู่นะคะ ศิลปินอยู่ SM ก็บอกว่าดีเด็ดของมันเนี่ย ศิลปินไม่น่าเก็บ SM จากถังขยะเลยนะคะมาเราโมเมนต์ต่อ มันโมโหนะ เมื่อแต่เมื่อวาน ต่อมา โอ้โห เฮ้ย โมเมนต์ Yuwin ก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ย อันนี้โพอะไรนะ ลูคัส ลูจอง เฮ้ย เอาละ ฉันได้อีกคู่หนึ่งแหละ ลูจอง ลูคัส กับจองอู แต่ฉันมองว่าจองอูเป็นโพหลวมว่ะ มันต้องเหมาะกับพี่เต็นเนาะ อะไรอย่างนี้ ต่อมา อันนี้ก็ชัดอยู่แล้ว แล้วพี่เทเต็นเนี่ย พี่เทยงกับพี่เต็นเนี่ย Yuwin โอ้โห เฮ้ย มันก็ใกล้ เอาอย่างงี้นะ เฉลี่ย Yuwin เนี่ย มันมาเยอะนะ ลองลงมาจะเป็นพี่เต็น เฮ้ย อุ๊ย มีนิยายด้วย โอ้ เอาละ ได้เรื่องละ สวยไปเพื่อใคร เพื่อกูทำไม หรือมึงมีปัญหา โอ้โห อุ๊ย โมเมนต์ก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้คลิปน่าจะตอนนี้เนี่ย อันคัสที่เขาถ่ายที่จีนอะถ่ายจีนสองคน พี่เต้นกับพี่ Winwin เฮ้ย อันนี้เห็นตั้งแต่เมื่อวันไหนไม่จำไม่ได้แล้วนะแบบ พี่เทมีพี่ Yuta กับพี่เทยงคุยกันนะ ตอนนั้นน่าจะเป็นแบบแคมป์อะไรสักอย่างเนาะ มึงว่าแฟนกูเขาไม่กลับมานานแล้วอ่ะ แฟนกูก็เหมือนกัน เรียบร้อย เรียบร้อยเลยโห มาดูต่อ เยส อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีโมเมนต์เลย มันเคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว กูจะชิป โอ้ย กลับมามีโมเมนต์ดีโดเต็น Yuwin ลูมาร์ก เอาแล้ว เฮ้ย ส่วนมากจะเป็นรูปแล้วเป็นคลิปซะมากกว่านะ <laughs> โอ้ โอ้ เฮ้ย โมเมนต์ Yuwin ก็เยอะนะ ถ้าแบบสมัยก่อนอะน่าจะเยอะนะ เห็นก็แบบ เยอะเหมือนกัน เห็นดูมาผ่านๆก็คือ Yuwin ก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน โอเค นี่แค่คร่าวๆ เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย อันนี้ โอ้โห โอ้ย อ่ะ ไม่สุดอีก เอา เดี๋ยวจ้ะ เข้ามาที่ถามด้วยน้ำตาไม้เปียกปอน โอ้ย ตามหาเจ้าของโทรศัพท์ยี่ห้อโนเกียค่ะ เอาไปเที่ยวแล้วเจอซากเรือสี่เครื่องเลยค่ะ เหมือนว่าจะมีคู่รักสองคู่ดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นเครื่องเก่ามากๆเลยค่ะ ติดต่อรับคืนที่ <laughs> ไหนก็ดูหน่อย โอ้โห เฮ้ยติดต่อไหนเนี่ย สมัย ที่แบบ จำไม่ได้อะมันเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มันจะมีรูปของโนเกียใช่ไหมแล้วหาแบบทุกคนแม่งหาโมเมนต์เก่าๆมา แล้วมันเอามาแก้เอามาเล่นกันอะทุกคน มันจะมีโดเต็ม Yuwin รูปจองรูปมาร์คอะไรสารพัดอะเอ็กโซก็มีนะ จะมีไข่โดแบ็กโดคิส ยอนลูกฮุนฮานอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะคะแบบเนี้ย เอามาตั้งกัน นะคะ อันนี้ก็แค่คร่าวๆนะคะคร่าวๆโอ้ยอันนี้ ผมไม่เลิก อันเนี้ยเราเจอเยอะมาก เราเจอรูปของพี่เต็นนะ แล้วก็ โดยองที่แบบตัดมาแล้วโดยองเป็นคนพูดว่าผมไม่เลิกครับ ผมไม่เลิกน่าจะเป็นจะอีกรูปนึงน่าจะเป็นของ พี่แทยงกับพี่เต็นนะบอกผมไม่เลิกครับ <laughs> อะไรประมาณนี้ มีคร่าวๆนะทุกข่าวคร่าวๆเฮ้ยรู้จองก็มันเยอะเหมือนกันนะเอ้ยเราหารีวิวโมเมนต์อีกแล้วนะจ๊ะก็อันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่งนะคะของ Yuwin แล้วก็เราเจอนิยายฟิกของ Yuwin แล้วเอาละจ้ะเรียบร้อยแน่นอนเดี๋ยวมารีวิวนิยายฟิกเรื่อง Yuwin เนาะเราไปขอเวลาอ่านก่อนนะจ๊ะส่วนโมเมนต์ที่ทุกคนอยากให้รีวิวสามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคน ใช่มันจะมีรูปจอเจโด อะไรอย่างเงี้ย ยูแทอะไรเงี้ยลอง คอมเมนต์มาดูว่าอยากให้เรารีวิวคู่ชิปคู่ไหนแล้วส่งโมเมนต์มาให้เราก็ได้นะทุกคนเอางี้ เราบนเลยดีกว่าเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง100โหคาดหวังเยอะไปเปล่า ขอให้ถึง100นะ100คน เธอสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวเราจะซื้ออัลบั้มของ NCT Dream ล่าสุด เรามาจะรีวิวอัลบั้มของ NCT Dream กันเนาะขอให้ถึง100คนดูนะคะถ้าถึง100เราจะซื้ออัลบั้ม NCT Dream รวมโมเมนต์ลูกจอง นะจ๊ะ ขอให้คลิปนี้ถึงคนดู100คนนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ นะคะก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะเราทำคลิปทุกคลิปเนี่ย คือ shipper สามารถพูดคุยกันได้ เรามี ID ไลน์เรามีอีเมลทักหาเราได้ เราจะพร้อมรีวิวให้คุณเสมอ นะจ๊ะ นี่ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า